ค่ะ
แพมลุก
แอลวีนะจ๊ะ
ผู้ถาหนูกันผู้ถาต่อเลย
เอ้า
สวัสดีค่ะพี่ชื่อแพมนะคะ
เขาชื่อเครป
เยี่ยจะเป็นไม่ได้บอกให้เป็นนักร้อง
นักร้องอะไร
พี่ชื่อวีนะคะ บอแหวนสระอี ปีปีปอปลาสระอี
ชื่อบัว
เจ้าหญิงโล
ไม่รู้จักก็ต้องลุก
รู้จักไหน
แม้สองนี้ไม่เที่ยวมาไม่เห็นด่า
แนะนำตัวเอง เจอกันทุกวัน
บอกให้เสมอกูจักเป็นนักมาจากไหน
เรือคนเดียวเลย
เรื่องวันเดียว
อะไรลืมแล้วลืมแล้ว
ได้ยินไหม เสียงดังนะ
นี่
มองไม่เห็น
ที่เราเข้าจังหวะนี้
อันนี้เหรอวี แล้วก็ลง อันนี้วาดขึ้นปุ๊บแล้วก็ลง ปุ๊บแล้วก็วาดปุ๊บตรงนี้แล้วก็ลง
แบบนี้แล้วก็ ทำอย่างนี้ แล้วก็ก้าว ไม่ต้องขยับมาไม่ต้องขยับตามมาอยู่ตรงกลางเลยแหละ ขยับมาอีกอยู่ตรงกลางขยับมาฝั่งนี้เออ ทำอย่างนี้แล้วก็ สอง เอามือข้างนี้เข้ามาอีก เอามือข้างนี้เข้ามาอีก สาม ยกแบบเมื่อกี้ที่สอนยกเอาขาออก ขาออก
ไม่โด
ทำไมไม่ทำ
คิดไม่ทำเอาเองคิดไม่ออกอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็หันหลังปุ๊บหันหลังมาตะกร้าตะกร้าตะกร้า ตะกร้าถืออย่างนี้ จบก่อนมือวางไว้ ถือถือตะกร้ามาทางนี้ มือนี้อยู่นี่ปุ๊บ แล้วก็ฟาดปุ๊บหนึ่งปุ๊บเปลี่ยนมือฟาดสองทำสักสามครั้งปุ๊บสาม ครั้งที่สามต้องหมุน เอาใหม่นะ ปุ๊บฟาดหนึ่งปุ๊บสองครั้งที่สามหมุนหมุน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วต่อไปก็จะเป็น อันนี้ฟังหมุนกลับมาปุ๊บมาตะกร้าก่อน สิบนี่ปุ๊บลง หนึ่งสิบลงสองปุ๊บ สามปุ๊บ สี่
ใช่ จากการซ้อม
ตั้งใจซ้อมจะตาย
เศร้า เศร้าเลย
ภาคอีสาน
มันก็เริ่มจุ๊บกันครั้งหนึ่งจุ๊บแล้วก็
ไม่เอาอ่ะ
อ๋ออันนี้ใช่
ไป
มา
ไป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 
พร้อมอ่ะ
อีพี่กับเอ็นโอเอ
วีต้องให้ได้อันนั้นถือว่าโอเคสุดแล้วนะ
มาใช่
อันนั้นเลี้ยวสองเลี้ยวสาม
วิ่งเข้ามาถือถือข้าวแบบนี้ วิ่งเข้ามาปุ๊บ มา
วิ่งไปสิ
มาเร็วสิ ฝั่งนั้นปุ๊บแล้วก็ฟาดลงหนึ่ง
นั่งไงนั่งไง
เออฟาดลงตรงกลางเอามือฟาดลงเฉยปึ๊บแล้วต้องเกี่ยวเข้าก่อนใหม่โละโละเมื่อกี้ใหม่นะโละเมื่อกี้ใหม่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาแบบ
ช่วยกูด้วยเซฟเซฟ
ทุกคน ผีเข้าสิงคนอยู่ห้องนาฏศิลป์
ปีเก้เหมือนกัน
แล้วอีวีมีโน้มตัวมีอะไรด้วยอีวีตาย ทีหลังต้องหัดปฏิเสธคนบ้างนะ
ปฏิเสธอะไรเขาจับมาให้อีก
ลงลง สุดท้ายเนี่ยสุดท้าย ปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาลงปึ๊บปึ๊บแล้วก็ออก
มาซ้ำรับทำไม
Soll es Holz แม่ ยิงมาสมัครรำเหรอ
ชายออกดิ
กูบีแดนแดน
เลิศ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 มง
ใช่
เอส
ดูก่อนดูก่อนถ้าเต้น
อย่าอย่าอย่าบัง
เอาอีกเอาเอาเอาไปไป
น้องฝั่งนี้โดนแอร์นะไม่ร้อน
น้องมัน
กลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวว่าคนละเกม
ข้างหลังมองไม่เห็นนะลูกเจ็บมาก ไม่มีเลย พี่เขาจะมาช่วย
พี่เซฟเขาคนแรก
นี่ไง กระจก อันนี้เลย โอนให้เราโอเคพี่ดอย
ท่าไหนอ่ะ
ไม่ช่วยกันนะแต่คิดก่อนอ่ะ
ตอนนี้ นางรำทุกคนเล่นเล่นหมดแท้ชายแท้เล่นหมดไม่แตก
ลีโอโอโอแตงโมเสียวไหม แล้วสีขาวด้วยนะ
อย่าซูมแล้วมันหยือ
แล้วทีนี้ก็
ผมจริง
เอาผมยาวค่ะ
ลง vlog ในยูทูบ
เหนื่อย
แล้วคุณหาเสียวมากแต่สีขาวข้างในสีดำ
เสียวสุด
นี่แหละครู
แบบบอบบาง
นางรับโปรดไปติดตาม YouTube ของฉัน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้เขียนสี นี่แหละครูของฉัน
อะไรแล้ว
แม่ไผ่วันนี้แต่งหน้าแรงมาก แม่ไผ่วันนี้แต่งหน้าแรงจ้าใส่ฝอเวอร์ใส่ฝอมาก
ไม่ใช่ก็คือพร้อมแสดงกับเพื่อน
แม่ไผ่ที่รูปที่ลงล่าสุดคือถูก
ไม่เอาไปไปไป
โอเควันนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เรามาซ้อมรำนะคะ วันอะไรนะวันประเมินวันอังคาร
วันที่ ยี่สิบในวันอังคารหน้าค่ะ
โอเคเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ที่ซีโอด้วยซึ่งไม่ที่ซีโอ
อีเมลก่อนเลยคนแรกนะคะนี่นะคะ
ยายเฮ็ดดี
อย่าแกล้ง เสียวเกิน
ยายมันเหนือ
พี่ก็จับไปก่อนไม่ได้
นี่นะคะนั่งบูลลี่คนอื่นนะคะ ดีนะ
ใครเคฟพี่เคฟแม่น้องเคฟ
เคฟไหน
เลยพี่จะกดออกไปน้องเคฟ
น้องเคฟ
น้องหลบ
ใครอ่ะ
คนไหน คนเสื้อข้างๆน้องเสื้อดำ
ไหนใครใส่เสื้อดำ
ข้างๆน้อง
พออันนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นปึ๊บแล้วก็
ทำยังไง
สองครั้งอันนี้สองครั้งปึ๊บลงหนึ่งว่าลงสองแล้วขึ้นนี้หนึ่ง
นโมท่าเนี้ยตอนจบมันหันไป
เอามือไปข้างบนค่ะแล้วก็ย่อตัวแล้วก็มือนอกขึ้น อย่างเงี้ยเอาสะโพกขึ้นด้วย เออ เท้าก่อนเอาเท้าก่อน เท้า ย่อลงขึ้นเออ
แพมมองกล้องหน่อย
ย่อตัวลง ขึ้นย่อเออย่อมือด้วยย่อขึ้น ปึ๊บเออ
เล็บยาวมาก
ๆควยเข้าปากนะเห็นปากเลย
รู้อะไร
ตัวเสียมนะคะตัวเสียม
มึงวันนี้กูเจอมันมันราชธรมันแต่งตัวเหี้ยมาก แล้วมันบอกว่าพี่อ้อยเชี่ยหน่อยนะว่าเชี่ยไม่ได้กลับแล้ว
จงไว้ถึงวันที่เป็นอย่าแย่งกัน
ร้านของผมเขียนค่ะ
มีสามครั้งไม่ได้หรอกเป็นการไหลออกเงินออกทองแต่ไม่เป็นไรมีสุริยันขึ้นไหมล้างบาปได้
สวัสดีค่ะ
มาเอาจะเอาไปลงยูทูบ
กำลังจะไปแสดง
ไหมเนี่ย
เป็นไงคะวันนี้เป๊ะไหม เป๊ะสุด
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปบอกกับใครใคร นี่นะคะโรงเรียนนครศรีแบบใหม่ แบบใหม่
ใหม่เกิน
ไปบอกเขาว่าเพื่อนไปเตะฟุตซอลเนี่ยใส่สีม่วง ไปเตะฟุตซอลน่ะ
ดอกไม้ก็สี
เขาแต่เขาไม่เก๋ มึงแล้วในกล้องนี้มันเป็นแบบ
ผู้หารู้ไหมเดินออกมาถามหนูว่า มึงทำวิถีชีวิตอีก บอกว่ากูไม่ได้ทำวิถีชีวิต บอกมึงร้องเพลงหันแนวให้กูฟังหน่อยมันคือคือเพลงหันแนวเนี่ยวะกูว่ากูนึกว่ามึงสิทำ
และทางนางงาม
นางเอาของไปไว้ก่อนก็ได้ลูกไป สงสัยตัวสีเขียวที่ต้องขายละ
พี่เกียจ
สีเขียวนะคะ
เอ็มต้องไปทำนา
นอนก็นอนเฉยๆตื่นมาซ้อมแล้วก็บ่นแล้วกลับไปนอนต่อ
ไม่แย่
ตื่นมา
ข้าวก็มี
พี่กลับหมดแล้วเหรอ